สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ผมยังไม่ได้ลงแบบบ้านให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนนั้นได้ชมผลงานเนาะก็ผมจะมาบอกข่าวนะครับณวันนี้นะครับที่ผมมีแบบบ้านนะครับที่ลงให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนนั้นได้ ได้เลือกชมได้เลือกดูนะครับ หรือสั่งแบบบ้านนะครับสำหรับงานก่อสร้างที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็คือที่รับสร้างเนาะจะมีที่
อย่าตี
สกลนครนะครับ นครพนมนะครับ อันนี้สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์นะครับ ที่รับตอนนี้นี่คือภาคอีสาน ส่วนภาคกลางนะครับ จะเป็น นครสวรรค์นะครับ พิษณุโลก นะครับ แล้วก็แถวแถวบริเวณแถวพิษณุโลกนะครับ อันนี้ผมมี ทีมงานนะครับ เพื่อที่จะรับสร้างในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับ พิษณุโลก นครสวรรค์ แล้วก็พื้นที่ตะเข็บเนาะ ตะเข็บรอยต่อนะก็ขึ้นอยู่ที่ว่า พี พี เอฟ ซี นั้นอยู่ที่อำเภอไหนนะครับ ของพิษณุโลกหรือนครสวรรค์นะครับ อันนี้ผมมีทีมงานแล้วนะครับผมก็จะค่อยๆมีทีละพื้นที่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า เป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะครับ ที่ดูแลโดยผมแล้วก็ส่วนทางพิษณุโลกนะครับ จะเป็นทางพี่ยานะครับ ที่ผมจะเดี๋ยวผม เอาคลิปของพี่ยากับผมลงให้พี่ๆนั้นได้ดูนะครับ ว่าพี่ยาที่ดูงานที่พิษณุโลกนั้นเป็นใครนะครับ อันนี้นะอ่าก็มาบอกข่าวบอกข่าวพี่ๆที่บอกว่าผมรับสร้างที่ไหนบ้างเพราะว่าหลักๆแล้วผมจะมีแค่สกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารแล้วก็กาฬสินธุ์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับที่ งานก่อสร้างที่จะรับให้กับพี่ เอฟ ซี ที่อยากให้ผมไปสร้างให้นะครับว่าหนึ่งนะครับในผลงาน ที่มีคุณภาพนะครับ ราคาก็ไม่ใช่สร้างสนามบินนะครับ งานทุกหลังจบทุกหลังนะครับ แล้วก็ผมจะ มีแบบบ้านบ้านที่ติยาเนาะที่กำลังสร้างอยู่ก็จะค่อยๆเอาลงคลิปไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมยังไม่ทันได้เอาลง นะครับ อันนี้เนาะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเนาะก็สำหรับใครพี่ๆคนไหนนะครับ ถ้าอยากโทรเข้ามาสอบถามหรืออะไรนะครับ ก็คือ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ที่ข้างล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกข่าวข่าวประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม